สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้ก็มากินปลาอยู่ข้างริมมาดครับนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยสุขุสุขคนมากินน้ำกันเด้อย่างปลาอยู่ครับนี่ปลา <laughs> ปลาจ็อกเกอร์ครับนี่ ไม่ให้ได้ปลาจ็อกเกอร์เลยเหรอครับ นี่ฮะ นี่แหละเนี่ย ปลาจ็อกเกอร์ครับปลาดูดฝุ่นนะ นี่ก็คือว่ามาหากินเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้นี่ครับหลังจากย่างไปก็เหลือซ้ำนี่แหละอาจจะได้มาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ย่างกินแล้ว นี่ ได้ปลาดุกปลา นี่แหละพอได้กินอยู่ย่างกินสู้กันกินครับพี่น้อง ได้ฮอดปลาไหลครับวันแฮได้ปลาไหลพี่บ้าวันแฮได้ปลาไหลเลย <laughs> โอ้ธรรมดาครับนี่นี่นี่ครับพ่อพ่อก็นี่ครับ นี
แน่นอน่โพดบ้านแฮได้ปลาไหลมานี่แม่
นี่ครับคนได้ปลาไหลนี่ครับพี่บ้าว่าครับนี่นี่
ว่าแล้วมันแตกกว่านี้มันดีได้หลายกว่านี้
อ่า นี่ครับอยู่กลางทงกลางมาดนี่นะครับพี่น้อง
เมาแล้ว เมาแล้วเสีย
เออ
ปลายังไข่เหรอวะ
นี่มองมองปลาดุกครับนี่
ปลาดุกยังกูได้มาปลาดุก
ปลาดุกครับตัวใหญ่ได้ปลาดุกเลี้ยงเออได้เลย
เสียงเกิดแล้วปะ
เนี่ยปลาดุกนี่เนี่ยนะปลาดุกปลาดุกปลาดุกเนี่ยเนี่ย
แต่กูแปลกทำไมยะปลาช็อกเกอร์
พูดน่ะ พี่บ้านะพี่บ้านะ
โอ้ปลาดุกไงเลยว่ะ
เออเห็นปะ ดูครับพี่น้องเมื่อนะพูดน่ะ
บอกเขาแน่ไปได้
พี่บ้าครับได้
โอเคยา
เนี่ยต่ำของตรงวางเห
เนี่ยแต่
เอาได้แล้วก็ได้เรื่อยๆครับนี่เรารอจังหวะปลามันขึ้นครับ ปลามันขึ้นก็สิเป็นเป็นฝูงครับปลาไปเป็นฝูงพุ่นละ บางทีก็ได้บาทละสองบาทสามสี่ได้ห้าได้หกก็แล้วแต่ครับ มาเด้อ สุขุสุขคน ทำมาหากิน บ้านๆวิถีอีสาน จังสี่แหละครับพี่น้อง น้ำมากอะต้องหากิน เนาะ อืม ย่างบ่ย่างปลาบ่มื้อนี้อยากกินปลาบ่ กินกับย่างเลยก่อไฟขึ้นอีกนี่ไฟมันหมดแล้ว
มากินเราซื้อบรรยากาศด้วย
เออนี่นะ
ระวังยุงด้วย
หาอยู่ใส่ได้หากินแบบ ปลาขางริมมาดนี่โอ้บรรยากาศมันเท่เลยมันสุดยอดเลยนะ อืมหาไปหาไปสอดแจ้งกันเลยนะมันนี่นอนเนี่ย เดี๋ยวจังน้อยผู้สาวมาสิบกว่าคนพุ่นเด้
มันจะลงมันนี่จะน้ำอ่ะ
ว่านี่เขาว่า
มันเป็นไหนมันแกะเก็บง่ายวะเนี่ยเสียง
บ่ฮู้เลยบ่เคยกินอยู่ปลาจักเกอร์
ป๊าด
ของหลอกคือยังไงปลายังก็ คอเลยวะ
ยังบ่เผาบ่ได้
ปลาจักเกอร์
ต้องเผาใหม่เลยเกี่ยมเลย
กับพริกเกี้ยข้างหลังดันน้ำทองมันถูกแล้ว
ไฟมันลุกไหม
ตัวผู้เฒ่า
เอานี่เดี๋ยวเอาใส่อีกนี่ หาพื้นมาตัว
เนี่ยเป็นก้อนให้ซาซิมินี่โอ้บ่อย่าบาปลวกจิ้มก็ได้
น่า
โอ้ยดีเลยเสียง เขาเคยกินดอก
ก็บ่เคยกินคือกันล่ะ
แต่ว่าเบิ่งในคลิปแล้วเฮ็ดครึ่งไง
หมานว่าเจ้าอ่ะ
โอ้ยจะขวดเราเสียงเขาหน่อยชู
มามา กันครับพี่น้อง
ว่าสูบสร้างสีแดงอะไรสี
จังสั่นละคนเฮา
ที่เราคนเราอยู่
สั่งเดี๋ยวใดได้อย่างหนึ่งเนาะ
สองคน
<laughs> มาครับกินปลาอยู่ขังริมมาดครับนี่ คุณน่ะก็โอ้เพื่อนสมาชิกหลายครับมื้อนี้เขามาลง
คือมองเว้นปลาเขา
ลงทะเบียนครับนี่มาลงทะเบียนวันแห <laughs> นี่เอาเบิ่งครับเบิ่งเซียนจูโน่เซียนแว่นครับ ได้บ่เพลงไหนเนาะ
มัน
อาจารย์
บ่ค่อยมันปานใดครับ
บ่ค่อยหมานบ่ได้บาทละตัวสองตัวอยู่บ่
ครับผม
เออเอามันไปเรื่อยๆแล้วก็ได้แล้วก็ได้ นี่เบิ่งครับ มาน้ำกันครับนี่ไอ้เพิ่นก็ได้บ่ครับไอ้เอ้ย ลุงบ่อืม มาว่าซั่น
ย่างย่างช่วงนี้
อ่าอ่าครับผม มันหมานครับ นี่ครับ อยู่ไฟบรรยากาศไฟด้านเป็นพระครับนี่
ใจแท้
ตีกันบัดใดก็ได้แต่ลูกแห เขาก็เงียบเนาะ
ถ้าได้ขืนรอเป็นช่วง อ่านี่ครับนี่อ่ะเป็นไงครับมาแล้วลูกมาเลยเดิน
เอาลูก
โอ้ไม่ได้แล้ว
จวดเลย นี่ครับเสียนหน่อยครับเสียนหน่อย
จับไปบ่ต้องไอ้นี่ไอ้ของพอช่วงเจ้าของช่วงตัวเจ้าของ
จับแหจับให้ถือจับแต่เป็นเออ เออ จับไปก็ไม่ต้องยาวหลายดอกใกล้ๆ
เดี๋ยวเบิ่งแต่บักต้อมเด้อแต่บักต้อมอ่ะ
นี่ครับ
ปลาปลามันเกิดเป็นจังหวะ
แม่นแต่ว่ามันห่างไหม
มันนานๆทีมา
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าฝนตกลงจะเขียวน่ะแม่นอยู่
แม่นแม่น
เออ มาเด้อพี่น้องเอ้ยสายเทนพระเทนะ
จับเงาอยู่ จับเงาโพด
แล้วบ่ตี
ทดสอบของ ทดสอบของอะไรนะ
บรรยากาศบ้านนอกครับล้วนล้วน
แม่นครับบรรยากาศล้วนๆ
โอ้
<laughs> ได้มากับซื้อเหล้ามาฝากกันเด้อครับ มามามา
ข้าหลายเดือนโทรหาบ่เรา วันเหียอยู่มาหนาน้ำขึ้นเนาะ วันเหียวันเหีย วันเหียน้ำขึ้น
เอาเอาฮะมาขึ้นมาจากตัวโน่น เร็ว มาขึ้นมา ดึงมาดึงมา เนี่ยครับน้ำมันไหลครับก็เลย ไหลแห้งพอสมควรอยู่กับบ่บ่แห้งปานใดดอกคือว่าบ่พอท่วมดอกครับซ้ำนี่ อ้าวต้องได้ใส่ใส่กระไดครับใส่กระไดห้าวขึ้นมา
โอ้ยสองรอบแต่เด้อก่อนนี้ก่อนนี่ เวียงลงน้ำคืน
อืม
เนี่ย
อืม มันไปมันขึ้นจังหวะมันของมัน แล้วก็ได้
โอ้ฝนมาตกแล้วน้ำก็ปล่อยมาละ
ปลาหนึ่งเราข้างแห้ง
คือตามตึกๆดีอยู่เนาะ <laughs> ต่อยกันกินแต่
ปลาปลา
เนี่ยนะเนี่ยได้อยู่เนี่ยโอ้ยเนี่ยปลารสตัวเนี่ย
ปลารถปลารถ
โอ้เนี่ยครับปลารสเนี่ยครับนี่
เกือบรอดแหเกือบรอดแห
เป็นปลารสครับปลารส
ว่านแหมา นี่เปลี่ยนแล้วลงไปอ่ะ เปลี่ยนแล้วลงไป เปลี่ยนแล้วจะลงไป เปลี่ยนนะ พอคุณไม่เข้า
เอาครับผมก็อย่าลืมมาเที่ยวบุรีรัมย์เด้อครับทุกคนทุกคนครับมากินปลากัน ช่วงนี้ปลากำลัง ขึ้นครับปลาขึ้น
ว่านแหขี้ฟาง
เป็นไงเนาะ
ว่านแหฟันนี่ก็เดียว
ปลา ปลาจ็อกเกอร์บ่เคยกินจักเขียนเป็นไงวะ แกะเบิ่งเนื้อมันก็ได้วะ
เท่าไหร่วะ
สุกแล้วสุกแล้ว
เรื่อง
เผาครับเนี่ยจ็อกเกอร์
ไปนะ
อ๋อมันไข่ตัวเนี่ย
เออสุดท้ายมันขอเราคำเหรอพอเขาขายเราขายเบียร์
อืมฮอนฮอนฮอน
เทกเวน เทกเวนใส่กล้อง ใส่กล้องตัว
โอ้แซ่บเลยเหรอ
สายห้องใส่ ต้องใส่หรอ
อืมแซ่บแซ่บ
วิ่งพอ
มาเยอะผมขี่
มันยาวเกิน
แบบอยู่
ส่วนมันเนี้ย
ไม่เคยกินนะ ปลาจ็อกเกอร์ อันนี้ก็แซ่บนี่ยอดเขา
ขาวพริก
เขาแต่
ขาวพริกจวดเข้าไป
ว่านี่มันคือบทแท้เลย
อืม
มากเลยเนาะบ้านแท่นพระ น้ำมันก็ขึ้นนี่แหละ วัน
มาเด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับผมบ้านแหต่อ
เราโค